สวัสดีครับ
ครับสวัสดีฮะท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกคนครับเดือนนี้เดือน กันยายน
ครับ
นะฮะช่วงเดือนกันยายน ก็ทุกปีแหละครับประมาณช่วงกรกฎาคมสิงหาคม นะสิงหากันยาอะไรประมาณนี้นะครับ 2-3 เดือนเนี่ย ผมในฐานะอธิการบดีแล้วก็ท่านคณะผู้บริหารเนี่ยก็จะลงไป พบปะบุคลากร เราทำปีนี้เป็นปีที่3นะครับปีที่3ในช่วง2ปีก่อนที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่ไปฟังความคิดเห็นไปฟังปัญหาอะไรต่างๆนะครับกับบุคลากรทุกระดับ ก็มีการพบปะกันค่อนข้างละเอียดใช้เวลานานนะครับเพราะว่าที่แม่โจ้ขณะนี้มีถึง15คณะ4สำนักนะครับซึ่งก็รวมทั้งที่แพร่ที่ชุมพรด้วยเนี่ยใช้เวลาตั้งประมาณ 2-3 เดือน แต่ในปีที่3นี่เราเปลี่ยนระบบไปนิดนึง นะเปลี่ยนระบบก็คือหมายถึงว่าอาจจะเอาสายคณาจารย์นะฮะแล้วมีสายสนับสนุนแล้วไปที่แม่โจ้แพร่ด้วยอะไรด้วยแต่ที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็คือผู้นำนักศึกษาแล้วก็ศิษย์เก่า นะครับผู้แทนศิษย์เก่าทั่วประเทศ ในปีนี้เราเริ่มมาตั้งแต่ วันที่18สิงหานะครับกลุ่มแรกก็คือศิษย์เก่าผู้แทนศิษย์เก่าทั่วประเทศกับผู้นำนักศึกษา หลังจากนั้นก็มีโอกาสพบปะนะฮะครูบาอาจารย์ต่างๆนะฮะของสายสังคมของสายวิทยาศาสตร์หลังจากนั้นก็ สายสนับสนุน ในความเป็นจริงแม่โจ้เนี่ยถัดไปเนี่ยผมอยากจะพบปะกับลูกจ้างทุกคนนะจะเป็นทุกลูกจ้างด้วยเงินงบประมาณแผ่นดินด้วยเงินรายได้หรือว่าเป็นลูกจ้างเหมาก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าบริบทของบุคลากรสายอื่นกับลูกจ้างเนี่ยจะต่างกัน เราต้องยอมรับว่าลูกจ้างของเราก็คงเขาคงจะพูดถึงชีวิตความมั่นคงของเขา
ครับ
นะชีวิตความเป็นอยู่ของเขาปากท้องของเขาเป็นส่วนใหญ่นะเพราะนั้นผู้บริหารก็ควรจะมีความชัดเจน นะว่าอะไรทำได้ไม่ได้แค่ไหนควรเขาควรจะมีความเข้าใจในจุดนี้ แล้วหลังจากนั้นผมก็เดินนะครับไปพบปะบุคลากรเดินสายไปที่จังหวัดชุมพรนะฮะอยู่2วัน แล้วมาที่จังหวัดแพร่อีก2วันนะฮะมีโอกาสพบปะบุคลากร เวลาผู้บริหารนะฮะหรือตัวผมไปพบปะบุคลากรเนี่ยประเด็นที่จะพูดมักจะมีอยู่ 3-4 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเหมือนกับเป็นรายงานผลการดำเนินงานนะครับเรื่องนี้ผมก็ให้ทางกองแผนให้ทางรองอธิการฝ่ายวางแผนยุทธศาสตร์เป็นผู้สรุปรายงานเช่นที่ผ่านมาทำงานอะไรไปบ้างนะฮะมียุทธศาสตร์อะไรที่ทำได้สำเร็จไม่สำเร็จอะไรต่างๆในส่วนที่2ก็อธิการจะเป็นผู้พูดนะเกี่ยวกับเรื่องวิธีคิดในการบริหารนะในแนวทางพัฒนาแม่โจ้ของเรา นะซึ่งในปีนี้ก็จะเน้นหนักในเรื่องของความไปสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว หรือมหาวิทยาลัยที่เราเรียกว่ามหาวิทยาลัยเชิงนิเวศถูกไหมครับ และทำยังไงให้การพัฒนานั้น มีความเจริญก้าวหน้ายั่งยืนและก็มีความสุขนะครับอันนี้คือหลักวิธีคิดโดยย่อในส่วนที่3เราก็จะให้โอกาสบุคลากรทุกระดับครับในการที่จะสอบถาม ปัญหาหรือสิ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจ ได้ทุกเรื่องฮะได้ทุกเรื่องเลย รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะให้กับคณะผู้บริหารเพื่อที่จะนำไปพิจารณาในการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อไปอันนี้คือหลักในการพบปะบุคลากร สิ่งที่ผมไปพบปะบุคลากรเท่าที่ผ่านมาโดยสรุปนี่นะฮะ ก็ สังเกตดูว่าบุคลากรอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งละนะเริ่มเข้าใจมากขึ้นเพราะองค์กรนี้มีความสำคัญมากถ้าหากว่าคนในองค์กรมีความเข้าใจไปคนละทิศละทางเนี่ยการมองอะไรที่ไม่เป็นทิศทางเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าการพัฒนาจะไม่สำเร็จหรือสำเร็จได้ช้า เพราะฉะนั้นความเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปปีเดียวก็จะสำเร็จ2ปีสำเร็จโครงการอย่างนี้คงต้องทำทุกปี และคงจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปบริบทของสังคมมันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกันทำยังไงว่าให้มองเป็นทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นความเข้าใจก็เพิ่มขึ้น ยกเว้นทางศิษย์เก่าซึ่งเขาเข้ามาเป็นปีแรกผมเริ่มทำเป็นปีแรกนะฮะแต่ทุกคนก็ตอบสนองเข้ามาหมด ในสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือ การตอบสนองที่เข้ามานั้นเป็นทางบวกเกือบทั้งหมดเลยยังไม่มีเสียงคัดค้านนะครับแม้แต่ครั้งเดียวนะครับบอกว่าโครงการหรือแนวนโยบายพัฒนาแม่โจ้อย่างนี้เนี่ยไม่เห็นด้วยนะการมุ่งสู่ความเป็นสังคมสีเขียวหรือการมุ่งสู่ของการเป็นมหาวิทยาลัยเชิงนิเวศเนี่ยยังไม่มีเสียงคัดค้านนะครับมีแต่เสียงแนะนำ ว่าน่าจะเพิ่มจุดนี้จุดนี้ซึ่งเป็นรายละเอียด ซึ่งผมเน้นเสมอว่าการพัฒนาไปสู่สังคมสีเขียวเนี่ยกับเชิงนิเวศความหมายคืออะไรซึ่งผมได้ให้ความหมายไว้หมดเลยนะการไปสู่สังคมอินทรีย์คืออะไร นะ โดยสรุปก็คือการไปสู่สังคมสีเขียวเนี่ยหรือสังคมเชิงนิเวศก็คือนอกเหนือจากกายภาพทางภายนอกนะครับก็คือหมายถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆนะกายภาพภายนอกที่เราเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูนะฮะได้กลิ่นจากจมูกอะไรก็แล้วแต่นะจากโสตประสาทของเราทั้งหลายเนี่ยผมถือว่าเป็นกายภาพภายนอกนะมีบรรยากาศที่ดีไม่มีมลภาวะอะไรต่างๆนะเสร็จแล้วก็มีเกษตรอินทรีย์มีการใช้พลังงานที่ถูกต้องนะครับหรือว่ามีการหมุนเวียนการใช้ไอ้รีไซเคิลนะครับพวกขยะอะไรต่างๆเนี่ยนี่มีเรื่องเป็นพันๆหมื่นๆอย่าง แต่จุดสำคัญของการมุ่งไปสู่ของ มหาวิทยาลัยเชิงสีเขียวหรือเชิงนิเวศเนี่ยคือเรื่องจิตใจ
ครับ
และวิธีคิด อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากในความหมายของมันเพราะนั้นพวกเราจะต้องมีความคิดที่ถูกต้อง มีการกระทำที่ถูกต้องเมื่อคิดถูกทำถูกนะเป็นสิ่งที่เป็นเบื้องต้นนะครับในการที่มาบวกกับกายภาพภายนอกที่ผมได้เรียนให้ทราบ นอกจากนั้นในความเป็นแม่โจ้เนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคิดเป็นทำเป็น นะนอกจากท่านคิดถูกทำถูกแล้วท่านต้องคิดเป็นทำเป็น ถึงจะทำให้การพัฒนาเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายแต่จุดสำคัญเนี่ยยังไม่ใช่อยู่ที่การกระทำหรือที่ความคิดนะมันอยู่ที่จิตใจ นะอยู่ที่จิตใจเพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยมันก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องเหมือนกับหลายเรื่องต้องเอาธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะต้องมีจิตใจที่มีพลังมีจิตศรัทธาในการที่จะทำงานให้กับองค์กร เห็นอะไรผิดเห็นอะไรถูกนะครับอะไรคือผิด ชอบชั่วดีเนี่ยต้องวิเคราะห์สังเคราะห์ได้อันนี้คือจุดสำคัญนะครับผมก็ได้ถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับบุคลากร ในอีกประเด็นหนึ่งในการพบปะบุคลากรคือเรื่องปัญหา ถ้าพูดถึงปัญหาใหญ่ๆแทบไม่มีเลย แทบไม่มีเลยนะครับไอ้ปัญหาในสายตรงของอธิการเนี่ยจากเมื่อปี52หรือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยปีหนึ่งประมาณ800เรื่องถึงเกือบ 1,000 เรื่อง นะฮะได้บางอย่างก็แทบไม่ได้รับการแก้ไขหรือไม่ได้รับการแก้ไขก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แต่ในช่วงปี53 54 55ที่ผ่านมาปรากฏว่าเรื่องร้องเรียนเนี่ยลดจากเกือบ 1,000 เรื่องเนี่ยขึ้นมาเหลืออยู่ประมาณปีหนึ่งไม่ถึง200เรื่องหรือประมาณ200เรื่องนะเท่าที่ผมเช็คจากข้อมูลศูนย์ไอทีเนี่ย และเรื่องร้องเรียนส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัสอะไร นะก็เป็นเรื่องที่จะสอบถามกันมั่งหรือไม่เข้าใจมั่งหรือเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ผมไปที่แพร่ที่ชุมพรคราวนี้ ก็เอาเรื่องที่ถูกร้องเรียนเนี่ยอยู่มีเรื่องสักแข่งละสัก 1-2 ประเด็นเนี่ยไปคุยกันปรากฏว่าผลออกมาก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติ ผมมองหน้าทางฝ่ายบริหารก็มีความโปร่งใสใช้หลักธรรมาภิบาลในการทำแต่มันไม่มีการสื่อสารที่ถูกต้อง นะฝ่ายหนึ่งผมก็ถามว่าเอาทำไมท่านผอ.ทำไมท่านคณะบริหารไม่ชี้บางอย่างเขาบอกเขาตอบไม่ถูก
ครับ
นะเขาไม่เข้าใจเรื่องระบบการบริหารเรื่องงานบางอย่างเขาไม่เข้าใจลึกซึ้งการบริหารเรื่องเงินบางอย่างเขาไม่ลึกซึ้งเรื่องคนบางอย่างไม่ลึกซึ้งผมก็เลยต้องไปอธิบายเรื่องงานเงินคนเนี่ยอย่างละเอียดเลย นะครับว่ามันคืออะไรและประเด็นปัญหาที่ท่านกำลังไม่เข้าใจคืออะไรพอแกะออกมานะครับสิ่งที่ได้รับก็คือฝ่ายบริหารนี่ไม่ได้มีเจตนาอะไรสักอย่างเพียงแต่ไม่รู้และสื่อสารไม่ถูก ในอีกด้านหนึ่งก็คือผู้ที่ไม่เข้าใจเนี่ยจะเป็นนักศึกษานะครับวันนั้นมีนักศึกษามีองค์การนักศึกษาผมให้เขานั่งฟังหมดนะครับทั้งฝ่ายบริหารครูบาอาจารย์เนี่ยเขาก็ในต่างคนต่างไม่เข้าใจเขาก็คิดเอาเองว่าน่าจะเป็นอย่างโน้นน่าจะเป็นอย่างนี้นะเมื่อเราใช้สองขั้วนี้ มาทำความเข้าใจก็ตรงกันฮะตรงกันแล้วผมบอกว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องในบางเรื่องโดยจะเจตนาดีโดยที่ท่านทำให้เจตนาขอให้โทษขอโทษกันเสียสังคมมีแค่นี้ครับ เมื่อทำผิดก็ต้องขอโทษกันแล้วเมื่อผิดแล้วอย่าได้ทำอีก นะผมมองเจตนาถ้าทำผิดด้วยความไม่รู้ทำผิดด้วยความไม่เข้าใจเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ต้องอภัยและขอโทษกันเสียอันนี้คือสิ่งที่ไปเดินสายมาแล้วพบปะนอกเหนือจากรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ค่อนข้างมากแล้วก็ที่ชุมพรนี่แนวทางพัฒนาของเขานี่ค่อนข้างชัดเจนละ แนวทางชัดเจนเพราะนั้นยุทธศาสตร์อะไรเขาก็น่าจะชัดเจนขึ้นที่แพร่นะครับ ดูใหญ่กว่าที่ชุมพรนะดูปัญหาต่างๆจะน้อยกว่าชุมพรแต่ว่าแนวทางในการพัฒนาเชิงแผนเชิงยุทธศาสตร์นี่ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรขาดการส่วนร่วมในบางจุดซึ่งผมก็ได้ให้ข้อเสนอแนะและให้ทางฝ่ายบริหารของแม่โจ้ชุมพรแม่โจ้แพร่เนี่ยไปดำเนินการพิจารณาแล้วก็แก้ไขและพัฒนาให้ถูกทิศถูกทางเป็นบรรยากาศที่ดีฮะเป็นบรรยากาศที่ดีมากผมเท่าที่ผมเดินทางไปพบปะบุคลากรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ผมก็เรียนตรงๆนะจะพูดด้วยแบบเชิงตลกนิดๆก็ได้ว่าผมยังไม่ได้เจออะไรที่แปลกใหม่หรือที่ทำให้อธิการอึ้ง
ครับ
นะฮะหรือว่าตกใจอะไรยังไม่มีเพียงแต่ว่าต้องค่อยๆพัฒนาไปทำความเข้าใจกันไปนะครับอันนี้คือเรื่องเดินสายซึ่งยังไม่เสร็จนะครับขั้นต่อไปของผมก็คือการพบปะกับลูกจ้างทุกระดับและผมให้ทางแผนและยุทธศาสตร์ของมหาลัยได้เตรียมการให้ดีเพราะนอกจากนั้นผมจะให้บุคคลข้างนอกเข้ามารับฟังอาจจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่น
ครับ
อาจจะเป็นทางกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สำนักงบประมาณซึ่งเขาจะต้องเข้ามารับทราบแนวทางการพัฒนาแม่โจ้ที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นด้านทางด้านวิชาการทางด้านต่างประเทศนะฮะจนกระทั่งถึงด้านพัฒนานักศึกษา นะครับต้องชัดเจนนะทั้งไม่ใช่เฉพาะสังคมภายในคนแม่โจ้แต่หมายถึงสังคมภายนอกที่เราเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย
ครับ
ก็จะสร้างความชัดเจนในการพัฒนาแม่โจ้ให้มากขึ้นแล้วก็คิดว่าคงจะต้องมีการแถลงข่าว เกี่ยวกับแนวทางพัฒนาความจริง เมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนก็สื่อมวลชนก็ได้มาสัมภาษณ์ผมยาวพอสมควรนะครับเห็นเอาไปลงผมก็อ่านดูก็ตรง นะ 98% ตรงและเป็นทิศทางที่น่าจะสื่อสาร ให้กับคนทั่วๆไปหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในโอกาสต่อไปด้วย2อาทิตย์มานี้นะฮะนอกเหนือจากผมไปข้างนอกข้างในนี้ผมไป มีอยู่ไปเกือบทุกอาคารนะแต่ยังไม่ครบนะ
ครับ
ผมไปพบปะทั้งบุคลากรที่อยู่ในแต่ละอาคารบางครั้งก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะในสิ่งที่ต้องการเข้าไปคือความชัดเจนในการบริหารทางกายภาพ เช่นที่ทำงานเป็นยังไงอยู่กันแออัดไหมมีความสะดวกไม่สะดวกไหมผมก็เดินไปตามห้องต่างๆหรือว่าไปหลายตึกทีเดียวครับไปหลายอาคาร ในส่วนที่2ก็ถือโอกาสพูดคุยพบปะบุคลากร ถามถึงปัญหานะฮะเท่าที่เวลาจะมีวันนั้นก็ไปทั้งวันเลยครับตั้งแต่9โมงยันถึง4โมงเย็นเนี่ย แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ที่ไปเยี่ยมที่หอพักนักศึกษาที่อาคารในโรงอาหารเพื่อไปดูสวัสดิการของนักศึกษาว่าเป็นยังไงอยู่กินยังไงนอนยังไง นะครับเอาผู้นำนักศึกษาทั้งนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษาและคณะกรรมการแล้วก็นายกสโมสร นะรวมทั้ง ประธานฝ่ายกิจกรรมไปนั่งทานข้าวด้วยกันคุยกัน
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ท่านทั้งท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับว่า นักศึกษาเข้ามาผมก็ถามมีปัญหาอะไรบ้าง นะในสิ่งที่ผมถาม ไวๆในบางจุดเขาบอกว่าน้ำมันอ่อนไปหน่อย นะอันนี้ถ้าถามว่าอ่อนแล้วอ่อนตรงไหนไอ้น้ำที่ใช้ก็มักจะอ่อนตรงตอนเย็นเพราะว่าใช้น้ำเยอะ อันที่2ก็ระบบไอทีซึ่งอันนี้เราก็จัดงบประมาณไปแล้วนะครับในการที่จะเตรียมพัฒนาให้เด็กนะครับอันที่3ที่ผมดูโดยความคิดของผมเองเนี่ยบางหอเนี่ย นะฮะนอกจากเราจะป้องกันไอ้ความปลอดภัยให้เด็กนักศึกษาก็คือหมายถึงป้องกันคนข้างนอกเข้ามาถูกไหมฮะแต่ดันก็เป็นเรื่องของการป้องกันคนข้างในออกไปข้างนอกด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าต้องระมัดระวังและให้แก้ไขนั่นก็คือ การไปติดตาข่ายอะไรต่างๆหนาแน่นแล้วไม่มีประตูออก ผมบอกถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ได้มีให้มีการแก้ไขกันโดยอย่างเร่งด่วนเพราะเราต้องดูความปลอดภัยนะฮะไอ้ของนักศึกษาแล้วก็ดูสวัสดิการเขานะครับผมบอกแล้วห้องนอนห้องอะไรต่างๆเพียงพอไหมณวันนี้หอพักนักศึกษาเนี่ยครับมีทั้งหมด10 หอเนี่ยไม่พอ นักศึกษาอยู่ข้างในเนี่ยเกือบ 3,000 คน 2,000 คน ยังมีอีก2ส่วนที่นักศึกษายังขาดอยู่ก็คือนักศึกษาชั้น เขาเรียกหลักสูตร4 ปีเนี่ยก็ขาดอีกประมาณ800 คนบางห้องถึงต้องอยู่5 คนที่จริงห้องหนึ่งเราให้อยู่4นะครับแต่บางห้องกลายเป็น5ก็อยู่กันอย่างนี้เบียดเสียดไปนิดนึงแต่นักศึกษาบอกไม่เป็นไรเพราะว่ามีที่นอนมีโต๊ะเขียนหนังสืออ่านหนังสือครบถ้วน ก็เลยคิดว่าน่าจะมีหอพักขึ้นมาในแม่โจ้อีกสักสองหลัง ถ้าแต่ละหลังจุนักศึกษาได้อีกประมาณ400กว่าคนเราก็ได้อีกประมาณ800-900ก็จะเพียงพอกับนักศึกษาหลักปีหนึ่งในส่วนนี้แต่ก็ยังมีนักศึกษาที่อยู่ปีหนึ่งเนี่ยอีกส่วนหนึ่งคือนักศึกษาหลักสูตรต่อเนื่อง2ปีก็อีกมีประมาณ800คนนะ ตอนนี้ผมให้อยู่ข้างนอกแต่ผมมอบนโยบายให้กับทางฝ่ายคลัสเตอร์พัฒนานักศึกษาเนี่ยบอกให้ไปเชื่อมกับ ชมรมหรือสมาคมหอพักเอกชน นะครับเพราะเรามีการเขาเรียกอะไรนะฮะมีการให้ใบประกาศกับหอพักด้วยนะฮะที่ดูแลลูกศิษย์เราดีอะไรต่างๆเนี่ยให้จัดนักศึกษาอยู่ตามหอที่เรารับรองนี่ นะฮะเพื่อให้เกิดความสะดวกในการติดต่อประสานงานแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักศึกษาของเราอันนี้คือแนวทางในการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการของเด็กนะครับเรื่องไอทีเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆ
ครับแล้วส่วนแผนการดูแลสำหรับผู้ที่เป็นนักศึกษาชาวต่างชาติที่เข้ามาแล้วก็ในอนาคตมีแผนคอมเพล็กซ์ยังไงบ้าง
ครับจุดนี้ผมได้พาผู้บริหารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยไปตรวจพื้นที่นะฮะที่ณวันนี้ก็คือเขาเรียกว่าศูนย์นานาชาตินะครับที่อยู่ออกไปทางข้างนอกนั้นนิดนึง ในอนาคตเนี่ยศูนย์นานาชาติเนี่ยของเราจะถาวรอยู่ที่นั่น แต่ช่วงนี้ผมให้ขยับไปอยู่ที่อาคารเทพศาสถิตก่อน นะจะให้รีบจัดการบริหารกายภาพตรงนี้ให้เร็วที่สุด ถ้าหากว่าศูนย์ตรงนั้นเสร็จมันใช้เวลานะครับแผนแม่โจ้เนี่ยไม่ใช่มีแผน1ปี2ปีแต่เรามีแผน5ปี10ปีอยู่ด้วย นะแต่ผมพยายามจะเร่งพัฒนาเรื่องเหล่านี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าคลัสเตอร์นานาชาติเนี่ยสำคัญมากในจุดนั้นองค์ประกอบตรงนั้นก็จะมีทั้งกองวิเทศนะสัมพันธ์แล้วก็มีทั้งศูนย์ภาษา แล้วก็มีทั้งบัณฑิตวิไล มีหอพักนานาชาตินะครับอยู่ก็หมายถึงว่านักศึกษานานาชาติหรือว่านักศึกษาโทเอกจะไปอยู่ที่นั่น สำหรับนักศึกษานานาชาติทุกวันนี้ยังอยู่ที่หอหนึ่งผมก็เข้าไปตรวจดูนะครับความสะอาดสะอ้านความสะดวกสบายก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ยังมีสิ่งที่เราจะต้องสร้างกายภาพให้เหมาะสมและการดูแลนักศึกษานานาชาติเนี่ยหรือนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะทางอาเซียนด้วยนะฮะทาง อเมริกาก็มาหลายคนนะครับประเทศอื่นๆที่นอกจากอาเซียนก็พอสมควรนะครับตอนนี้เรามีอยู่ประมาณเกือบ200คนเนี่ยแล้วก็ผมคิดว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร เช่นระบบการลงทะเบียนนะฮะระบบการ เขาเรียกอะไรให้ข่าวสารทางด้านสื่อสารให้กับชาวต่างชาติ
ครับ
ระบบทางด้านการเรียนการสอน บางครั้งผมเรียนตรงๆนะมีนักศึกษาภูฏานเรียนกับผมเนี่ยมาเรียนหลักสูตรภาษาไทย นะฮะแต่เขาพยายามเรียนด้วยตัวเองก็จบไปนะฮะนักศึกษาอาจารย์เราก็ต้องสอนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะให้พิเศษให้กับนักศึกษาต่างชาติเนี่ยอย่างผมก็เหมือนกันผมก็สอนพิเศษ และเสร็จแล้วก็ต้องออกข้อสอบประเมินเขาเป็นภาษาอังกฤษอันนี้ยังเป็นปัญหาตรงนี้ซึ่งผมก็ให้นโยบายทางฝ่ายต่างประเทศและฝ่ายวิชาการต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้เร็วที่สุดจนกว่าแม่โจ้เนี่ยจะมีห้องเรียนนานาชาติหรือห้องเรียนภาษาอังกฤษเป็นหลักเป็นฐานนะครับ
ครับอันนี้ก็ถึงพูดถึงในเรื่องของการ การพัฒนานะครับนักศึกษาด้วยนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นมีความสุขและก็ปลอดภัยกันด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของโครงการผู้บริหารพบปะบุคลากรนะครับก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมอยาก
ครับ
จะฝากไว้สักนิดหน่อยเนาะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยสังคมแม่โจ้เนี่ยผมพูดอยู่อันนึงคือจุดอ่อนของสังคมไทยหรือแม่โจ้ก็แล้วแต่นะฮะ อะไรที่ไม่ชัดเจนนะครับอย่าไปทึกทักเอานะอย่าไปคิดเอาเองอีกอันนึงผมก็บอกว่าจุดอ่อนบางครั้งก็เรื่องข่าวลือ
ครับ
นะผมยกตัวอย่างอยู่2เรื่อง ก็คือเรื่องพัฒนาอาคารพัฒนาวิสัยทัศน์นักศึกษา ชัดเจนมากอาคารพัฒนาวิสัยทัศน์นักศึกษาเนี่ยนานาชาติที่ไหนเขาก็ทำนะแต่เราก็เอาอาคารหลังนี้เนี่ยมาใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์เราไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนะตอนนี้ผมก็ให้มีการจัด ฉายภาพยนตร์ที่เป็นคุณประโยชน์ต่อการเรียนการสอนนะฮะอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าที่ควรแต่นักศึกษาเราลองจับตาดูนะครับก็ มีเวลาว่างเนี่ยเขามีโปรแกรมในการที่ฉายภาพยนตร์ที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นบางครั้งก็เสียงในฟิล์มฝึกภาษาอังกฤษบางครั้งก็สอนเรื่องคุณธรรมบางครั้งก็สอนเรื่องไอ้ความรู้ทั่วไปอย่างเช่นนานาชาติหรือทางธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอาคารวิสัยทัศน์เนี่ยก็คืออาคารที่จะต้องสงบเงียบ นะครับแล้วก็นักศึกษาจะต้องมีกิจกรรม นะครับมีการพบปะระหว่างนักศึกษาหรือนักศึกษาผู้ปกครองหรือนักศึกษากับครูบาอาจารย์ก็แล้วแต่ไม่ใช่เป็นที่ร้านขายอาหารหนัก เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าหากผมปรับปรุงอาคารหลังนี้เสร็จเนี่ยผู้บริหารได้หารือกันแล้วนะหลายคนก็เป็นเรื่องของอธิการมันไม่ใช่นะครับผมวิธีทำงานในความคิดผมเนี่ยผมใช้หลักของธรรมาภิบาลหลักธรรมาภิบาลข้อหนึ่งในนั้นก็คือความโปร่งใสและการมีส่วนร่วม เพราะอธิการไม่ใช่ไปชี้เอาโน่นเอานี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าโอกาสผิดพลาดมันสูง เพราะนั้นมันก็จะมีคณะทำงานเป็นขั้นเป็นตอนจนกระทั่งถึงกรรมการ master plan เขาก็ไปเห็นว่าบริเวณที่ว่างเนี่ย ที่อยู่ถัดจากคณะเศรษฐศาสตร์นะหรือว่าต่อไปจะติดกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยแล้วติดออกเชื่อมออกไปทางประมงเนี่ย จะเป็นโรงอาหารใหม่ เพื่อที่จะบริการนักศึกษา ที่จะต้องไม่มีที่อาคารพัฒนาวิสัยทัศน์
ที่ย้ายไป
ครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วผมก็ไปดูด้วยตาตัวเองนะวันนั้นก็ไปดูพื้นที่ด้วยตาตัวเองถูกต้องด้วยเหตุผลหมดครับทิศทางสิ่งแวดล้อมกลิ่นเราคิดหมดครับคืออย่าไปคิดเอาเองนะผมฝากนะชาวแม่โจ้เนี่ยไปคิดเอาเองอย่างโน้นอย่างนี้แต่สิ่งที่จะขอร้องหนักเนี่ยและถ้าหากว่ายังไม่เชื่อฟังอาจจะต้องมีมาตรการลงไปนะคือการเอาเรื่องที่ทึกทักเอาเองแล้วเข้าใจผิดเนี่ยไป Facebook
ครับ
นะฮะโซเชียลมีเดีย
อันนี้ต้องระวัง
เอาไปพูดผิดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วสังคมภายนอกก็ไม่เข้าใจ
ครับ
<coughs> อย่างวันก่อนเนี่ยเขาแข่งทักษะเกษตรเขา ดำนากัน
ครับ
นะเขาแข่งขันการจับปลาเราก็รู้อยู่แล้วแม่โจ้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะแข่งขันทักษะเกษตรก็ไปถ่ายรูปออกมาแล้วเสร็จแล้วไปลงใน Facebook ว่าเป็นเรื่องของต้อนรับน้องใหม่
อืม
อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ก็คือการเข้าใจผิดกัน
ครับผมกำลังให้ตรวจสอบ
ครับ
นะมันมีหนึ่งเข้าใจผิดนะจะเข้าใจผิดหรือว่าตั้งเจตนาก็แล้วแต่ นะยิ่งเจตนานี่ไม่ได้เลยนะครับถ้าเป็นนักศึกษาวินัยถ้าเป็นบุคลากรแน่นอนผมก็ต้องมีมาตรการทางวินัยแต่ถ้าเป็นบุคคลภายนอกหรือศิษย์เก่ากฎหมายภายนอกครับก็ต้องมีการแจ้งความถ้าว่าวินิจฉัยแล้วเสียหายกับมหาวิทยาลัยแต่เรื่องเข้าใจผิดเนี่ยผมว่าสังคมแม่โจ้ถ้ายังไม่เข้าใจอะไรให้ถามผู้ที่เกี่ยวข้องซะก่อน
ครับ
อย่าคิดเอาเองอย่าทึกทักเองแล้วไปลงFacebook นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมฝากไว้แล้วมีเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นมาอีกไม่กี่วันอีก นะ จู่ๆก็มาเข้าหูอธิการบอกว่าเอ๊ะมันมีความคล้ายๆเหมือนกับว่าจะพูดบอกว่า จะมีการรวมคณะอะไรนะกองสวัสดิการกับกองอาคารผมยังไม่ได้พูดสักคำนะฮะแต่สิ่งที่พูดออกไปก็คือบอกว่ากองสวัสดิการเนี่ยกับกองอาคารเนี่ยลักษณะงานคล้ายกัน ผมบอกว่าในแม่โจ้นอกจากจะมีคลัสเตอร์พัฒนานักศึกษามีคลัสเตอร์พัฒนาทางด้านนานาชาติเราควรจะมีคลัสเตอร์ดูแลเรื่องสวัสดิการ ดูแลเรื่องอาคารสถานที่ผมก็เลยบอกให้ผู้บริหารเนี่ยที่ดูแลเนี่ยทั้งสองให้ประชุมร่วมกันบ้าง
ครับ
เพราะว่าถือว่าลักษณะงานมันเชื่อมกันมันคล้ายกันอ้าวไปคิดจะยุบอย่างโน้นอย่างนี้ไอ้จะยุบไม่ยุบเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกครับแต่จะยุบต้องยุบด้วยเหตุผล นะฮะหรือจะมีต่อไปก็มีด้วยเหตุผลไม่ใช่เป็นเพราะว่าต้องทำหนังสือขึ้นมาคัดค้านหรือสนับสนุนอันนี้ไม่มีเหตุผลครับเพราะว่าผมพูดมาตลอดว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่จะทำลงไปในองค์กรแห่งนี้นั้นเพื่อองค์กรเป็นหลัก ไม่ใช่เพื่อตัวบุคคลและกลุ่มคนเป็นหลักสำหรับการดูแลเรื่องบุคลากรเนี่ย มีความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับมีความเป็นธรรมแล้วก็เสร็จแล้วก็ บุคลากรทุกคนต้องดูแลเรื่องขวัญกำลังใจดูแลเรื่องสิ่งที่เขาควรจะได้รับในชีวิตเขา หลักของผมก็คือต้องไม่ตกต่ำกว่าเดิมที่ผมพูดมาตลอด นะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยอย่าพึ่งคือผมอยากให้คนในแม่โจ้เนี่ยหรือสังคมแม่โจ้จะเป็นระดับไหนแล้วแต่ให้เป็นผู้ใหญ่ นะครับต้องใช้เหตุใช้ผล นะอย่าใช้เรื่องความคิดส่วนตัวยิ่งความคิดที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะครับ เอาเรื่องส่วนตัวมั่งเอาเรื่องที่เป็นมองโลกทางลบมั่งอะไรเนี่ยผมว่ายิ่งเป็นเรื่องเสียหายเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับแล้วก็จะทำให้ชีวิตพวกเราก็นอกจากจะมีปัญหาแล้วก็ไม่มีความสุขไม่มีการพัฒนานะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับแบบนี้เราต้องพยายามที่จะใช้หลักจิตตปัญญาพอจะช่วยได้ไหมครับท่านอธิการครับ
ครับ ครับถ้าพูดถึงจิตตปัญญา
ครับ ครับ
ประเด็นแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือจิตตะจิตตะก็คือจิตใจ
ครับ
ใช่ไหมฮะจิตใจนี่บางทีคนเรานี่คือกายก่อนข้างนอกแล้วหลังจากนั้นที่ลึกลงไปคือความคิด หลังลึกจากนั้นก็คือจิตใจ นะจิตใจอันที่สองคือปัญญาปัญญานี่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า wisdom นะ knowledge นี่แปลว่าความรู้เราเรียนปริญญาโทปริญญาเอกแล้วเราได้ knowledge แต่ปัญญาเนี่ยครับมันเกิดจากจิตใจ นะบวกกับวิธีคิดที่ถูกที่ต้องเมื่อกี้ผมก็เกริ่นไปนิดนึง นะครับเพราะนั้นจิตตปัญญาเป็นเรื่องลึกซึ้งนะครับเป็นเรื่องลึกซึ้งแต่เป็นเรื่องของตรรกะไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์ นะวันนี้เห็นทาง กองกลางเขาจัดโค้ชอะไรนะฮะที่เป็นมืออาชีพท่านศิริลักษณ์มาบรรยายได้ดีมาก
ครับ
ซึ่งก็ควบกับเหมือนกับทางจิตเป็นจิตตปัญญาทางโลกและทางธรรม นะจิตตปัญญาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ เขาแบ่งคนเนี่ยนะมนุษย์ออกไปสี่กลุ่มผมยกสรุปง่ายๆนะเขาบอกกลุ่มกระทิง นะกลุ่มกระทิงคือกลุ่มที่ดุงานเป็นคนดุ เห็นปัญหาอะไรเขาวิ่งชนอะไรเพศนี้นะแต่จุดอ่อนของคนกลุ่มนี้บางครั้งใจร้อน นะใจเร็วด่วนได้ นะครับเพราะฉะนั้นคนมันมีจุดดีและจุดเสียอันที่สองอีกกลุ่มหนึ่งมนุษย์ก็คือหนู นะกลุ่มหนูนี่เป็นคน ถ้ามองในแง่ดีคือเป็นคนคอมโพรไมซ์ใจดีนะไม่ชอบการทะเลาะ นะไม่ชอบการทะเลาะแต่จุดเสียก็คือไม่กล้าตัดสินใจ กลัวคนอื่นจะผิดหวัง
ไม่ค่อยจะมั่นใจด้วยหรือเปล่าครับครับ
ครับจะตัดสินใจอะไรให้ถูกต้องเนี่ยนะ แต่ว่าทั้งที่ถูกต้องแต่ปรากฏจะทำให้คนเสียใจก็ไม่กล้าตัดสินใจอันนี้ก็เกิดปัญหาถูกไหมฮะกลุ่มที่3คือกลุ่มเหยี่ยว กลุ่มเหยี่ยวเนี่ยโอ้โหตามองนู่นมองนี่ฮะแต่ทำงานไม่มีสมาธิ นะเขาเรียกว่าถ้าทำงานไปฝุ่นตลบไป <laughs> นะต้องมีคนเก็บงานด้วยอะไรด้วยทำงานไม่นิ่ง ไอ้กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มหมีกลุ่มหมีนี่เขาบอกจะจำศีลอยู่แต่ในถ้ำมีความรู้สูงมีข้อมูลเยอะ ดื้อ ข้อเสียก็คือดื้อแล้วก็เสร็จแล้วก็กว่าจะตัดสินใจอะไรก็ช้าเห็นไหมครับ แต่สิ่งที่ผมพูดในสังคมในแม่โจ้ทำไมเราแบ่งมนุษย์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพวกเราเชื่อไหมถ้าคนคิดเป็นนะ หนึ่งเขาจะรู้ตัวเอง ว่ามีจุดอ่อนตรงไหนจุดแข็งตรงไหนจริงไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยก่อนที่ท่านจะเป็นหนูเป็นเหยี่ยวเป็นหมีจะต้องเป็น เหยี่ยวเป็นหมีหรือเป็นไอ้ หนูอะไรดีซะก่อนอย่าเป็นหนูสกปรก อย่าเป็นกระทิงโง่โทษนะฮะต้องพูดตรงๆอย่าเป็นเหยี่ยวเจ้าเล่ห์ขี้โกงอย่าไปเป็นหมีไอ้จอมดื้อหมีไอ้อะไรอ่ะไอ้จอมดื้ออะไรพวกนี้นะครับคือนั่นคือไม่ดีคือสิ่งไม่ดีให้เป็นดีซะก่อน ถัดไปก็คือมองตัวเองถ้าตัวเองเป็นอะไรอ่ะถ้าตัวเองเป็นกระทิงจุดอ่อนของกระทิงอยู่ตรงไหนต้องปรับแก้ไขซะ เอาจุดดีของคนอื่นเช่นความเป็นหนูมั่งจุดดีของเหยี่ยวของหมีมาใช้กับตัวเอง เราก็จะเป็นคนที่เข้าใจโลกบางครั้งเนี่ยครับผมว่าถ้าเราคิดดีๆเรื่องนี้นอกจากจะเข้าใจตัวเองแล้วเราเข้าใจคนอื่น เชื่อไหมครับบางครั้งเนี่ยผมมองทีมงานของผมเนี่ยบางทีเอ๊ะมันเหมือนไม่ได้อย่างใจเราสมมุตินะฮะผมเองก็ไม่ใช่คน หลุดพ้นอะไรบางครั้งก็หลุดเหมือนกันนะครับก็หลุดหมายถึงว่าหลุดในทางความเป็นคนโลกธรรมดาเนี่ย ทำไมเขาทำอย่างนั้นแต่อ๋อเขาเป็นหนู <laughs> นึกภาพไหมครับ
ครับ
แล้วก็อภัยเขาเอ๊ะทำไมเขาใจร้อนอ่ะทำไมเขาถึงพูดผมหาอ๋อเขาเป็นกระทิงอันนี้ครับคือจิตตปัญญาคือนอกจากจะเรียนรู้ในการเปรียบเทียบเชิงโลกทางธรรมแล้วเนี่ยต้องเข้าใจตัวเราและเข้าใจตัวเขา นะครับอันนี้จุดสำคัญมาก อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นให้พวกเราในช่วงนี้นะครับ ผมอยากจะให้พวกเราแบ่ง เป็นสองด้านด้านหนึ่งคือด้านโลกกับด้านธรรม ด้านโลกก็คืออย่างพวกเราเนี่ยคฤหัสถ์ทั้งหลายถูกไหมฮะ พวกเราเชื่อไหมเวลาพวกเราฟังอะไรเนี่ยอย่างสมมุติว่าขณะนี้ผมกำลังพูดเนี่ยหรือผมกำลังสอนหนังสือนักศึกษาก็แล้วแต่อันดับแรกที่พวกเราได้รับคือทราบถูกไหมครับอ๋ออธิการพูดเรื่องนั้นหรืออาจารย์พูดเรื่องนี้ทราบละ ระดับสองพวกเราเข้าใจหรือเปล่า อย่างนักศึกษาเราต้องพยายามทำความเข้าใจไม่งั้นสอบตก ใช่ไหมฮะพอสอบเสร็จบางทีก็ลืมไปเลยพอแล้วสอบเสร็จแล้วพอนะเก็บตำราหายเลย อันที่สามก็คือเข้าใจอย่างลึกซึ้งไหม ถ้าคนเข้าใจอย่างลึกซึ้งบางทีก็ได้เกียรตินิยม ถูกไหมฮะ อันที่สี่นะครับมันไม่ใช่แค่นี้นะครับในการทำงานถ้าพวกเราทำงานเนี่ยพวกเราเข้าใจลึกซึ้งและกลับไปปฏิบัติมันก็จะได้ผลดีของมันแต่บางคนได้แค่ทราบแค่นั้นนะครับไม่เข้าใจเลย อันดับ4เนี่ยนะครับนอกเหนือจากเข้าใจลึกซึ้งก็คือวิเคราะห์สังเคราะห์ได้ไหม ถ้าวิเคราะห์สังเคราะห์ได้จะเป็นคนมีความคิดอีกระดับหนึ่งฮะ เริ่มเป็นคนมีปัญญา เมื่อท่านวิเคราะห์สังเคราะห์ได้ท่านนำไปปฏิบัติไหม ท่านลึกซึ้งท่านเข้าใจหมดแต่ท่านไม่ไปทำมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าไปปฏิบัติไหมเขาเรียก action นั่นแหละครับถ้าปฏิบัติตรงนี้ปฏิบัติเป็นประจำไหม อันดับที่6ถ้าปฏิบัติเป็นประจำนี่คืออะไรครับก็คือนิสัย เราก็จะทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างเข้าใจนะครับจนกระทั่งถึงอันสุดท้ายนะฮะเมื่อเป็นนิสัยเสร็จเนี่ยถ้าเป็นองค์กรก็คือวัฒนธรรม7ขั้นนะครับ เนี่ยผมก็อยากบอกว่าทางจิตปัญญาสอนลักษณะอย่างนี้ปั๊บเนี่ยพวกเราอยู่ขั้นไหน ถูกไหมครับไม่ว่าจะเรียนหนังสือหรือทำงาน อีกมุมหนึ่งมองทางธรรม ผมก็ไม่ใช่นักธรรมะอะไรมากมายนะแต่ว่าต้องศึกษาธรรมะถ้าคนเราไม่มีธรรมะอยู่ในใจนะฮะโลกจะร้อนและตัวเองจะไม่มีความสุข